โอเค สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันหน้าเพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะ วันนี้มาฝากสั้นๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งออกจากคอร์ส Spiritual Self Love เข้าถึงความรักระดับสองนะคะ ใน EP ที่ 9 แล้วนะ เอ้ย EP <laughs> คัดใน EP 6 ใน EP 6 แล้วนะเรา speed มากๆเลยนะเมื่อกี้ก็คือทุกคนบอกว่าชอบมากขอบคุณเข้าใจมากๆกระจ่างมากๆนะเมื่อกี้เราพูดกันถึงเราถึง part ที่ 3 แล้วเนาะก่อนหน้านี้เรา พูดกันคือ scope ในการความในเรื่องว่าด้วยเรื่องความรัก เนาะอันดับแรกเนี่ยซอสรักคุณยังไง part 1 part 2ก็คือแล้วคุณจะรักตัวเองยังไงใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะก่อนที่คุณจะไปรักคนอื่นใน part 3เนี่ยคือ part 3ที่พูดกันเมื่อกี้นะคะอยู่ใน EP 6 ก็คือแล้วคุณจะสามารถรักหรือช่วยเหลือคนอื่นหรือมอบอะไรบางอย่างให้คนอื่น แบบถูกต้องตามหลักสัจธรรมตามแก่นสัจธรรมได้ยังไงเนาะ อันนี้คือ มีคอมเมนต์ <laughs> ช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อยนะคะหนำเตยเนาะ
เขายังไม่เข้ามา
<laughs> โอเคนะก็อันนี้มาฝากแล้วใครมาย้อนก็พิมพ์ทักทายได้นะคะคุณรู้ไหมว่า ถ้าว่าด้วยเรื่องการให้หรือการช่วยคนอื่นเนี่ยบางทีเราจะนึกถึงพวกกายภาพเนาะเช่นสมมติช่วยเอาผ้าห่มไปช่วยเอาข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะหรือว่าอะไรอะไรก็ตามเนี่ยหรือเป็นแบบกายเราไปช่วยใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้เลยนะสามารถทำได้เลยแต่คุณรู้ไหมว่า สิ่ง เหนือสิ่งอื่นใดมากกว่าการช่วยเหลือทางกายภาพเนี่ย อับราฮัมฮิกส์บอกว่าสิ่งที่เหนือกว่าหรือมี value มีความ เป็นประโยชน์ที่มากที่สุดมีคุณค่าที่มากที่สุดที่คุณจะสามารถช่วยคนอื่นได้มอบให้คนอื่นได้นะ คืออะไรรู้ไหมอ่ะหลายคนแบบมีมาถามนะว่าแบบพี่อยากช่วยคนนั้นพี่อยากให้คนนั้นมีความสุขมากขึ้นอยากให้เขาแบบพ้นปัญหาอะไรก็ตามใช่ปะ
ลูก แฟน
อยากให้แฟนดีขึ้นอยากให้ลูกดีขึ้นอยากให้อะไรก็ตามเนี่ยใช้หลักนี้เลยใช้หลักนี้เลยนะ อับราฮัมฮิกส์บอกว่า the greatest gift that you could ever give to another is your own happiness สิ่งที่ดีที่สุดของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถมอบให้คนอื่น เนาะ คือความสุขของคุณเอง เน้นว่า the greatest gift ก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสิ่งที่แบบไม่รู้จะใช้คำมนุษย์ไหนมาพูดอะ
ของขวัญที่ดีที่
ของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถมอบให้คนอื่นช่วยคนอื่น ก็คือความสุขของคุณเองเนาะ แล้วการันตีเลยว่ามันสามารถที่จะช่วยคนคนนั้น ไม่ว่าคนนั้นจะมี contrast อะไรก็ตามอ่ะคุณสามารถช่วยคนคนนั้นได้อย่างแท้จริง แต่เป็นการช่วยในระดับไวเบชั่นคุณเข้าใจปะมันเป็นการช่วยในระดับไวเบชั่น เพราะว่ามันเป็นไวเบชั่นความสุขของคุณเนาะแต่ว่ากายภาพอะไรก็ตามเนี่ย ก็เป็นเรื่องรองลงมา คุณสามารถช่วยได้ไหมช่วยได้ แต่ถ้าอยากเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ของขวัญที่ ดีที่สุด เท่าที่คุณจะสามารถหามาได้อับราฮัมบอกว่า that you ever give to someone ที่คุณสามารถหามาได้เนี่ยคือความสุขของคุณเอง ความสุขของคุณเองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น แพ็คเป็นของขวัญผูกโบให้กับคนที่เขากำลังประสบอะไรบางอย่างที่คุณอยากช่วยเลย มันคุณแบบ powerful เบอร์นั้นเลยอะความสุขของคุณ vibration ของคุณมัน powerful มันทรงพลังเบอร์นั้นเลย โดยที่กายภาพ เป็นเรื่องรองเนาะ วันนี้ก็ดีจังเลย